อ้าว นั่งดีๆนั่งดีๆไปจุกจิกจุกจิกอย่างทั้งหลังพุ่นน่ะ ทั้งผู้หญิงพุ่นน่ะเฮ็ดอย่างอยู่ หมู หลับตาลงดีๆ เริ่มต้นดีมันก็ มีอย่างดีๆตามมานี่ล่ะเริ่มต้นดี ชีวิตก็คือกันนี่ล่ะการเรียนก็คือกัน มาแต่ละมื้อก็คือกัน มาเริ่มต้นดี เฮ็ดอีหยังลงมือปุ๊บต้นดี ปลายดี มาโรงเรียนมื้อหนึ่งก็เริ่ม สิ่งดีๆร้องเพลงชาติ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเริ่มกิจกรรมดีๆพร้อมกันความสามัคคีพร้อมกัน ก็เป็นการปฏิบัติธรรมดีๆเฮ็ดแนวดีๆเกิดขึ้น ผลสุดท้ายมันก็สิได้ดี เขาเรียนก็เข้าใจดีตั้งใจดีเพราะมันได้ตั้งใจไปหลายเติบแล้วแต่เช้าแล้ว เข้าห้องไปก็ได้ตั้งใจ เรียนดี ชีวิตมันก็ คันหูจักฝ่ายดีหลายกว่ามันก็บ่อยากไปฝ่ายชั่ว มันก็อยากเฮ็ดดีหลายกว่าเพราะมัน คือถนนหนทางที่เที่ยวดูๆ มันก็แปลนกว่ากัน ทางเที่ยวใดที่มันเที่ยวดูเดินดู ใช้ดูใช้บ่อย มันก็แปลนมันก็ย่างง่าย มันไปกลางคืนบ่เปิดไฟก็ไปได้จังซี้ ทางใดที่มันไปบ่ได้บ่เคยไป บ่เคยเที่ยวหรือว่าคนเที่ยวยากๆโดนๆจังมีผู้ไปเทื่อนึงจังซี้ก็ รกมันก็รกกันหยังก็ ไปยากไปลำบากคือความดีคันเราเฮ็ดไป ตลอดตลอดมันก็เที่ยวง่ายจิตใจเราก็ มักสิเดินทางดีหลายกว่าเดินทางบ่ดี ทางมันสะดวกกว่ากัน พอให้ไปเฮ็ดแนวบ่ดีมันก็ฝืนกันมันก็เฮ็ดยาก นี่ก็เป็นภูมิคุ้มกันในทางดี เดินทางใดสะดวกทางดีฝึก มาหลายๆแล้วก็ต้อง ง่ายกว่ากันเดินไปง่ายกว่ากันจังซี้ล่ะ ส่วนผู้สิเดินยากผู้สิสวนกระแสฝึกดีมาแล้วไปเฮ็ดชั่วนี่ก็มีคือกัน ฝึกดีๆมาแต่ก็เฮ็ดบ่ดี จังหวัด เบื้องต้นก็คือให้ฝึกให้มันดีซะก่อน ฝึกให้หูจักทาง ส่วนสิบ่ไปนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึง หูบันไดมันก็บ่ไปมันก็ฝืนกัน ลวงไปทางใหม่นั่นล่ะแตกปอกไปแหกคอกไป คอกนี่เขาเจ้าย่างไปนำกันเป็นทางเป็นสายไปเจ้าของแหกคอกออก บูปลาไปแต่เจ้าของก็มี อันนี้เป็นการแหกคอกเป็นการแตกปอก เพิ่นผัดย่องกันว่านอกกรอบเพิ่นว่า หาอย่างมันก็บ่แม่น มันก็บ่แม่นว่าสินอกกรอบบ่ซุอย่าง ความคิดก็ได้ เพิ่นให้ตั้งต้นเป็น ความคิดดีไว้สัมมาทิฏฐิไว้ คิดดีแล้วมันจังสิทำดีจังสิพูดดี จังสิลงมือเฮ็ดงานดี ตั้งสติดีสมาธิดีต่อไปอีก สำคัญที่สุดก็คือความคิดนี่ล่ะ ว่ามันอยากไปทางไหนก่อนอยากไปทางดีก่อนหรืออยากไปทางชั่วก่อน เฮาบ่ทันได้รู้จักทางไปโรงเรียนก็ต้องอบรมให้ไปทางดีซะก่อนรู้จักทางดีซะก่อน ก่อนสิไป จังว่าได้เว้ากันอยู่ซุมื้อซุเว็น ย้าน ไปในทางบ่ดีตกไปในทางบ่ดี เฮาเป็นเจ้าของชีวิตเฮาเป็นเจ้าของอนาคตเฮาเองเฮาสร้างอนาคตเฮาเอง เฮาควรสิสร้างไปในทางดีบ่แม่นสิไป โสถิ่มไปให้ผู้อื่นสร้างให้เอาแล้วแต่มึงสิพาไป เดี๋ยวมันสิพาไปจังซี่เลี้ยวไปทางอื่นไปให้คนอื่นสร้างให้ ผู้หญิงก็อยากได้ผัวแต่น้อยก็ไปให้ผัวสร้างให้ตั้งแต่โตมันก็บ่ทันรู้จักอนาคตหยังอยู่ ผู้ชายก็อยากได้เมียก็สิไปสร้างอนาคตนำกัน แต่เจ้าของก็บ่ทันจักอนาคตเจ้าของอยู่ นี่เขาเอิ้นว่าใช้ชีวิตแบบโสถิ่ม แล้วแต่มันสิพาไปแล้วแต่มันสิเฮ็ด ไปรับจ้างกันขุดมันอยู่ไสก็พอไปนำกันอยู่มันว่า นี่กันเป็นการ ปล่อยชีวิตเจ้าของโดยที่บ่เจ้าของบ่ได้ฮักเจ้าของเลย ถิ่มตัวเจ้าของถิ่มเนื้อถิ่มตัว ชีวิตโสถิ่ม ชีวิตเฮามันต้องลิขิตได้พอสมควร มันต้องบ่แม่นสิให้ ปล่อยไปตาม กรรมตามเวร มันต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้ว อย่างขี้ไล่เฮาต้องว่าทางใดมันดีแล้วรู้จักเลือกทางดี ชีวิตลิขิตให้มันดีชีวิตลิขิตได้ บ่แม่นพรหมลิขิตเด้ ชีวิตมันต้องลิขิตเจ้าของเองได้ออกแบบเจ้าของได้ ยามใหญ่ขึ้นมามันสิมาค้ำก้อนโอ้ยมันเป็นน้ำนั่นน้ำนี่บ่แม่นน่ะ เหตุมันบ่ประกอบไว้ดีมันบ่สร้างทางชีวิตทางดีไว้ มันบูป่าบูดงไปทางบ่เคยไปมันก็ไป ทางดีมันบ่อยากไปก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ได้ฝึกทางดีให้กันบ่อยากให้ไปแบบโสถิ่ม แล้วแต่มันสิพาไปบูป่าบูดงไปไสก็ไปน่ะ อันนั้นมันโสถิ่มเกินไปเฮามีความรู้มีการศึกษา มีการอบรมมาพอสมควรควรสิดึงเจ้าของขึ้นมา อย่าให้มันเป็นของโสถิ่ม ของห้างของโสถิ่มบ่มีค่าปานใดบ่ค่อยมีค่า ของห้างของตายของโสถิ่ม ของเหลือเด่นกากอิหยังจั่งซี้เป็นคำต่ำๆคันชีวิตเฮาตกอยู่ในวังวนจั่งซี้ก็สิเป็นไปจั่งซั้นล่ะ เป็นสิ่งที่บ่ปรารถนา เฮาพากันดึงเจ้าของขึ้นมา ความรู้ที่มีอยู่เอามาพัฒนาเจ้าของความรู้ที่บ่ทันได้ถึงก็ พัฒนา ให้มันถึง เพื่อสิเอามาใช้เป็นเครื่องมือ ในการยกระดับเจ้าของพัฒนาเจ้าของ อย่าให้เป็นของโสถิ่มอย่าเป็นของห่าง อย่าให้เป็นชีวิตโสถิ่มอย่าพากันเล่นหลาย มันก็ไปเท่านั้นตัวทางเจริญมันเป็นจั่งใด บอกอยู่นี่บอกแต่ทางเจริญทางเสื่อมทางดีทางบ่ดี คันเฮาเฮ็ดได้ก็ ดีให้แก่เฮาคันเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็ ขี้ร้ายให้แก่เฮาทุกข์ก็ตกแก่เฮาสุขก็ตกแก่เฮา เฮาสิเลือกทางใด จั่งซี้ละแต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาเข้าห้องบ้านเนี่ย